สวัสดีครับ อ่าคลิปนี้นะครับผมจะมาให้ดูการตั้ง table นะครับให้มันได้ระดับ เฮ้ย เอ็งม้อยแหล่ง สัตว์เอ้ย ครับก็ เราก็ตั้งให้มันมันจะได้พอดีใช่ไหมครับคือลากไปทางไหนมันก็จะเท่าเดิมหมด เนี่ย ผมใช้วิธีการก็คือ ปรับ ปรับอ่าเกลียวนะครับ เอาโซ่ออกก่อนแล้วก็ค่อย ปรับ ปรับทุกจุดนะครับสี่มุม เนี่ยเวลาเราเราหมุนตัวนี้ออกมันก็จะเลื่อนห่าง นะครับแล้วก็หมุนให้มันพอดี หาจุดอ้างอิงนะครับหาแผ่นอ้างอิงแผ่นนี้ มุมโน้น ครับมันก็จะไม่ได้ระดับเราต้องปรับ ปรับฐานให้มันได้ระดับ ครับแค่นี้นะครับแล้วก็ แล้วก็ใส่โซ่เข้าไปเหมือนเดิม มีแค่นี้นะครับการตั้ง การตั้งระนาบ ให้มันได้ระยะพอดีระหว่างหัวเลเซอร์กับ กับแผ่นพื้นนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะตั้งเลนตรง แต่ว่าถ้าพื้นเรามันเอียงมันก็ตัดไม่ขาดนะครับ ต้องรักษาระยะโฟกัสให้มันได้ โอเคครับขอบคุณมากครับ